เทศบาลตำบลนาสีทองร่วมกับวัดนาสีทองขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีหล่อเทียนพรรษาและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นระหว่าง สิบห้า ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้ สิบห้า ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ห้า วัน ห้า คืน ณ วัดนาสีทองตำบลนาสีทองอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา ช็อปสินค้าราคาถูกมากมายชิมอาหารอร่อยสวนสนุกคุณหนูกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาชมการแสดงบนเวทีจากนักศึกษาทุกค่ำคืนพบกับศิลปินชื่อดังคับคั่งวันที่ สิบห้า กรกฎาคมร่วมพิธีเปิดงานชมการแสดงมโนราจากแท่งวงสะทอนและสนุกสนานกับวงทัพห้า
เลือกวัวและหางเลือกนางให้ดูที่แม่อุตส่าห์ทุ่มใจเธอกลับไม่แลคิดว่ารักแท้กลับเป็นรักลวง หัวใจจะขาด
วันที่ สิบหก กรกฎาคมพบกับหนวดจีรพัฒน์
ได้มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังว่า โอ้แม่กันดาไม่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้วไหม พี่บ่าวอยากรู้โอ้แม่ชมตรูบ้านอยู่ที่ไหน
วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมชมสุดยอดคอนเสิร์ตจากศิลปินขวัญใจวัยรุ่นวงกลม
เหมือนฝ่าผ้ามอม รับสองด้วยมือที่สั่น อยู่ๆน้ำตาก็ไหลพลันตาลายมือสั่น ปลือโช ว่าที่เจ้าบ่าว
วันที่ สิบแปด กรกฎาคมพบออฟดอกฟ้าอาสยาม
ชอบมานานแล้วเบาเฮ้อพันปรือก็แล่งกันมัง รักมานานแล้วเบาเฮ้อไม่กี่หกแรงจริงจังฟันทุกคืนเลยเบาเฮ้อไม่รู้มีใครหรือยังไม่รู้พี่รักน้องคนนี้มั่งมา
และปิดท้าย สิบเก้า กรกฎาคมชมสุดยอดคอนเสิร์ตจากเต้ยวีรยา
ต่อให้มีรอยผัวถ้าผู้ชายมันชั่วก็ยังหาอีกยอมเป็นผู้หญิงมีตำหนิถ้าผัวเก่าไม่ดีจะหาไม่จนเจอ ตาได้
ปะทะหลวงไก่อาสยามเต็มวงใหญ่
ฉันมันประวัติไม่ดีต้องวัดกันที่หัวใจรับได้ไหม หัวใจเก่าๆดวงนี้
ร่วมสืบสานประเพณีท้องถิ่นสืบต่อพุทธศาสนาร่วมงานสืบสานประเพณีหล่อเทียนพรรษาและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นระหว่าง สิบห้า ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้ สิบห้า ถึง สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ห้า วัน ห้า คืนเท่านั้นณ วัดนาสีทองตำบลนาสีทองอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลนาสีทอง ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ เก้า หก สาม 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 ต่อ สี่ ติดต่อร้านค้าได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม หก เที่ยวฟรีชมฟรีตลอดงาน
จริงไม่อรอเศร้าเฮอ ใครลองได้รักรับรองว่าร้อยเนอ มาลองคำคำกันดูสักครั้งเด้อ แล้วจะได้รู้ว่าเด็กช่างอย่างเรา รักจริงยืนยันด้วยใจนะ ถ้าหากว่างๆมาลองสบตากัน ลองมองให้ซึ้งลงในจิตใจนั้น ก็จะได้รู้ว่าเด็กช่างอย่างเรา รักจริงไม่อรอ